สวัสดีค่ะวันนี้ขวัญประพาพาเย็บจะพามาแก้ทรงกางเกงผ้าแบบมีรอยต่อเอวด้านหลังนะคะตามรูปเลยนะคะ ให้เราขีด จากรอยต่อเอวด้านหลังนะคะออกข้างละ1นิ้ว ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะเลาะป้ายไซส์ออกนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเลาะด้ายที่เอวออก เส้นแรก เราจะเลาะเส้นที่กดที่เอวนะคะ วิธีเลาะมีหลายวิธีตามที่เราถนัดเลยนะคะ เราจะเลาะเกินที่เรามาร์กไว้ ไปประมาณ2นิ้วนะคะ เส้นที่2นะคะให้เราเลาะ แยกตัวกางเกงกับเอวกางเกงออกจากกันนะคะ เส้นที่3นะคะเราจะเลาะ ด้านหลังเส้นทับคิ้วนะคะ เลาะไปเรื่อยๆตามภาพเลยนะคะ เราจะเหลือเส้นทับคิ้วเดิมไว้ 2-3 นิ้วนะคะ จากนั้นเราจะมาเลาะเส้นเอว เลาะเส้นที่4นะคะคือเส้นทับคิ้วเอวด้านบนนะคะเลาะออกก่อน เส้นที่5คือเส้นต่อเอวนะคะต่อเอวทั้งสองเส้นประกบกันเป็นเส้นเอวนะคะเลาะออก จากกันแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราตัดผ้ากาวออกจากตะเข็บเส้นเอวนะคะ ให้เราวางรูปผ้าให้เรียบวัดเข้าจากตะเข็บเอว1นิ้ว รวมข้างบนข้างล่างก็จะเป็น2นิ้วนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง2ชิ้น จากนั้นเราจะวัดที่ขอบกางเกงด้านบนเข้า1นิ้ว รวมข้างบนข้างล่างจะเป็น2นิ้วนะคะ แล้วกลับกางเกงด้านในออกมา รูปผ้าให้เรียบ วัดเข้า1นิ้ว แล้วขีดลงมา เราจะไม่เอาสะโพกเข้ามากนะคะ เราจะค่อยๆไล่ ตีเส้นให้เส้นสวยงาม ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆไล่ใหม่ให้ไม่มีรอยหักนะคะ ให้เชื่อมกัน จากนั้นเราจะเอาไปเย็บนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเย็บต่อที่เอวทั้งสองเส้นนะคะ เย็บตามรอยที่เราขีดไว้1นิ้วนะคะ ให้รอยรีดหรือรอยเก่าตรงกันแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองเส้น ผ้าที่เหลือเราจะเจียนออกนะคะ เราจะไปโพงกันลุ่ยด้านหลังที่เราเย็บไว้นะคะ จากนั้นเราจะเย็บ ทับคิ้วนะคะ ปัดตะเข็บไปทางด้านเดียวกัน ให้เราเย็บลงมาเชื่อมกับเส้น เดิมที่เราเหลือไว้นะคะ เรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาเย็บต่อเส้นเอว แบะตะเข็บออก แล้วกัดให้ตะเข็บตรงกันแล้วค่อยเย็บนะคะ แล้วให้เราเย็บตามรอยที่เรากัดไว้ ตะเข็บก็จะได้ตรงกันประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เราเย็บตัวกางเกงกับขอบเอวกางเกง เราจะกัดไว้ก่อนนะคะ ตะเข็บให้ตรงกันปัดไปทางด้านเดียวกันกับเป้านะคะ ที่เส้นเอวเราให้แบะตะเข็บ ไว้แบบนี้นะคะ เย็บตามรอยกัด ที่เรากัดไว้นะคะ ทุกรอยต่อเราจะทำให้ตะเข็บตรงกันแบบนี้นะคะ เราจะมาทับคิ้ว เส้นเอวด้านบนนะคะ เริ่มจากเส้น คิ้วเดิมนะคะ ปัดตะเข็บไปทางด้านบน หรือขวามือของเรา เย็บจนมาเชื่อม กับเส้นคิ้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วให้เราพับ เย็บกันลุ่ยที่เอวนะคะ พับเข้าไป เป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ เราย้ำไว้ ผ้าที่เราตัดไว้จะได้ไม่ลุ่ยออกมานะคะ แบะตะเข็บแล้วเย็บเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราจะเย็บกดที่เส้นเอว เย็บชิดขอบเอวเลยนะคะ ลูบผ้าให้เรียบ ตะเข็บให้ตรงกัน ปัดตะเข็บขึ้นด้านบนนะคะ ด้านบนขอบเอว เก็บเข้าไว้ด้านใน ให้เราเย็บลงมาชนกับเส้นเดิมให้เป็นเส้นเดียวกันนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีแก้ทรงกางเกงผ้าจากด้านหลัง ตะเข็บให้ตรงกัน ด้านหน้านะคะ กระเป๋าด้านข้างเหลือเท่าเดิม เพราะเราเอาเข้าจากด้านหลัง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ